Sabbadānaṃ dhammadānaṃ jināti. การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ลองเบิ่ง Channel ได้นำเอาเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กัลยาณมิตรทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ ความสุขที่ควรใฝ่หา สิ่งที่เราบอกว่าเป็นปัญหาก็คือ สิ่งที่นำความทุกข์มาให้เราทั้งสิ้น ทุกเรื่องครอบครัวก็เป็นปัญหาครอบครัว ทุกเรื่องงานก็เป็นปัญหาเรื่องงาน ทุกเรื่องเงินก็เป็นปัญหาทางเศรษฐกิจ สุขภาพไม่ดีก็เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพ เมื่อเกิดปัญหาของชีวิตเช่นนี้แล้ว เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร จึงจะทำให้เรากลับมามีความสุขได้อีกครั้ง เมื่อเกิดมาชาตินี้ ได้เกิดเป็นคน ได้พบพุทธศาสนา ได้มีศรัทธาในการปฏิบัติ ได้มีครูบาอาจารย์ดี สั่งสอนถูกต้องตามเส้นทาง ที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงชี้แนะไว้ เป็นโอกาสอันดีที่จะปฏิบัติและแก้ไขปัญหาชีวิตของตน เพื่อสร้างบารมีให้ชีวิตสูงขึ้นเรื่อยๆ คนที่นั่งหลับตาแล้วอธิษฐานไปสวรรค์ อธิษฐานไปนิพพาน อธิษฐานให้รวย อธิษฐานให้ครอบครัวมีความสุขเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องไปอธิษฐานอย่างนั้น อธิษฐานผิด คำว่าอธิษฐาน ตัวฐอฐาน แปลว่าสร้างความดี อย่าละทิ้งหน้าที่การงาน รับผิดชอบในตัวเองอย่างนี้เรียกว่าอธิษฐาน คนที่ไม่รับผิดชอบ ละทิ้งการงานเสีย ไม่เรียกว่าอธิษฐาน แปลผิด ไม่ใช่อธิษฐานว่า ขอให้ลูกฉันดี ขอให้สามีฉันดี ขอให้ค้าขายได้กำไร อย่างนี้ไม่เรียกว่าอธิษฐาน แต่เรียกว่าขอ ขอให้รวย แต่มันเหลือวิสัยที่จะเป็นไปได้ จะรวยหรือไม่รวย อยู่ที่ใจ ถ้ามีเมตตาปราณี อารีเอื้อเฟื้อ ขาดเหลือคอยดูกัน จะรวยตรงนี้ รวยน้ำใจ รวยแปลว่าอิ่มเอิบหัวใจ ปีติยินดีในหัวใจ สบายอกสบายใจ ถึงเหนื่อยกายแต่ก็ไม่เหนื่อยใจ ตรงนี้ถึงจะเรียกว่าความดีมีอยู่ในจิตใจของตน ใจเราเท่านั้นที่รู้ หากเราสวดมนต์ไหว้พระ อานิสงส์จากการได้ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ ก็เปรียบเสมือนเราฝากทรัพย์เอาไว้กับธนาคาร ฝากประจำ ฝากลืมเลย อย่าไปคิดถอน แต่พอถึงเวลาผลบุญที่เราฝากไว้ ก็จะหลั่งไหลมาคืนให้ทั้งต้นและดอกไม่รู้ตัว ผลบุญจึงจะปรากฏให้เห็นทันตา สวดพุทธคุณให้หลุดพ้นกรรม การสวดพาหุงมหากาให้เกิดผลอานิสงส์แก่ตนเอง จักต้องมีความศรัทธา จึงจะบังเกิดอานิสงส์แก่ตนเองได้ เมื่อสวดได้ถูกวรรคถูกตอน เป็นสมาธิดีแล้ว ก็วางจิตใจให้ถูกต้อง สวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำ จะเข้าถึงซึ้งใจใฝ่ดี ผู้ใดที่สวดเป็นประจำ การสวดบทนี้จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสถาพร มีสติระลึกได้ เตือนตนอยู่เสมอ หากผู้ใดที่คิดร้ายแก่เรา ก็จะแพ้ภัยไปเอง พระพุทธคุณอาตมาสังเกตมาว่า บางคนเขาไปหาหมอดู เคราะห์ร้ายก็ต้องสะเดาะเคราะห์ อาตมามาดูเหตุการณ์โชคลางไม่ดี ก็เป็นความจริงของหมอดู อาตมาก็ตั้งตำราขึ้นมาด้วยสติ บอกโยมว่า ไปสวดพุทธคุณเท่าอายุให้เกินกว่าหนึ่งให้ได้ เพื่อให้สติดี แล้วสวดพาหุงมหากา สติก็ดีขึ้น เท่าที่ใช้ได้ผล สวดตั้งแต่นะโม พุทธัง ธัมมัง สังฆัง พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พาหุง มหากา จบแล้วย้อนกลับมาข้างต้น เอาพุทธคุณห้องเดียว ห้องละหนึ่งจบ ต่อหนึ่งอายุ เช่น อายุ 40 สวด 41 อายุ 35 สวด 36 ก็ได้ผล เหมือนนายทหารคนหนึ่งมียศเป็นจ่า ประจำการอยู่ที่ศูนย์ปืนใหญ่บอกว่า หลวงพ่อ อีก 2-3 ปีอายุผมเกินแล้ว สอบนายทหารไม่ได้แล้ว เสียเงินไป 20,000 ก็ไม่ได้ อาตมาบอกว่า อย่าไปพูดเรื่องเสียเงิน เสียยี่ห้อทหารหมด สองคนผัวเมียสวดมนต์ได้ไหม อาตมาจึงให้หนังสือสวดมนต์ไปเล่มหนึ่ง ให้ทั้งสองคนสวดมนต์ตามหนังสือ พวกทหารศูนย์ปืนใหญ่ เขาเห็นสองผัวเมียสวดมนต์ บอกสงสัยบ้านจ่านี่ถ้าจะบ้าแล้ว พอผัวจะไปทำงาน นี่แม่อีหนู มาสวดมนต์แทนฉัน ฉันจะไปทำงาน เมียก็สวดมนต์ใหญ่ เพื่อนๆ พวกที่เคยไปเล่นไพ่ด้วยกันมาเยือน แต่เมียเขาบอกเลิกเล่น ปฏิเสธไป มานั่งสวดมนต์แทน ในที่สุดสอบนายทหารได้ เดี๋ยวนี้เป็นพันตรีไปแล้ว ร่ำรวยมีเงินให้นายทหารกู้ จ่าคนนี้พอสวดมนต์ มีเงินและมีไร่ที่อำเภอพัฒนานิคม มีสวนมะพร้าวเป็นความจริงขึ้นมา ไม่ใช่ขลังด้วยคาถา แต่ขลังด้วยสติ สวดมนต์แล้วก็มีสติขึ้นมา ปัญญาก็เกิด สอบข้อเขียนก็ได้เลย ตอนเสียเงิน 20,000 ไม่ได้ เขาบอกข้อสอบให้ยังไม่ได้ บอกสวดพุทธคุณเข้าได้ทุกราย บางคนบอกว่า ฉันเรียนสำเร็จวิชาครูมา ทำอะไรไม่ได้ บอกหนูไม่จำเป็นต้องเป็นครู มานั่งกรรมฐานสวดมนต์เข้า ไม่จำเป็นต้องตรงวิชาที่เรียนเลย มันจะเกิดมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือผลักดันไปจนได้ โดยการสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อให้เกิดอานิสงส์ เกิดสติปัญญา แก้ปัญหาได้ การเจริญกรรมฐานเป็นความสุขที่แน่นอนและถูกต้อง การเจริญกรรมฐานช่วยได้ เวลาไม่สบายก็ควรที่จะเจริญกรรมฐาน ตั้งใจกำหนด ตั้งสติทุกอิริยาบถ กำหนดจิตทุกลมหายใจเข้าออก การกำหนดพองหนอ ยุบหนอ เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องกำหนดให้ทัน กับสภาวะปัจจุบันที่เกิดขึ้น จึงจะเกิดอานิสงส์ บางคนคิดว่าการกำหนดพองหนอ ยุบหนอ เป็นเรื่องเล็ก แต่ก็ทำไม่ได้ กำหนดพองหนอ ยังไม่ทันพองเลย ท้องยุบแล้ว กำหนดยุบหนอ ยังไม่ทันกำหนดเลย ท้องพองเสียแล้ว อย่างนี้กำหนดไม่ถูกวิธี หาผลงานไม่ได้ และไม่เกิดอานิสงส์แต่ประการใด ถ้าเรามีสติอยู่ในสมาธิแล้ว ก็จะเกิดปัญญา รู้ทางแก้ไขปัญหา กรรมฐานแก้ไขปัญหาชีวิตได้ แต่ไม่สามารถแก้กรรมได้ กรรมที่เราทำไว้ต้องชดใช้ แต่อาจจะผ่อนหนักเป็นเบา เหมือนอาตมาต้องตาย แต่ก็กลับฟื้น ที่อาตมาพูดนี่ อย่านำไปเป็นตัวอย่างนะ อาตมารับกรรมมาหมดแล้ว เคยรับจ้างต้มเต่า ก็ถูกน้ำร้อนลวก ไฟลวกแล้ว กรรมฐานที่อาตมาสอนคือ สติปัฏฐานสี่ แก้ปัญหาชีวิตได้ทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านมาและปัจจุบัน อดีตอย่ารื้อฟื้น เรื่องของคนอื่นอย่านำมาคิด แก้ได้เฉพาะปัจจุบัน อดีตที่ผ่านมานั้นแก้ไม่ได้ ถ้าเราไม่เจริญกรรมฐาน ไม่มีโอกาสใช้กรรมในปัจจุบันขณะนี้ ต้องไปใช้เวลาตาย ตายแล้วต้องไปนรกอีกเป็นร้อยปี ถ้าเราสร้างความดีจะชดใช้กรรมให้หมดไป เหมือนเรายืมเงินเขามา 1,000 บาท ใช้วันละ 100 บาท เดี๋ยวก็หมด แต่ถ้าเราไม่เคยใช้เขาเลย ก็ต้องมีดอกเบี้ยไปชาติหน้า สรุปได้ว่า 1. การเจริญกรรมฐานแก้ปัญหาชีวิตได้แน่นอน 2. นั่งกรรมฐานเพื่อชดใช้กรรมที่เกิดขึ้น และไม่ปฏิเสธทุกข้อหา ต้องอดทนต่อเวทนา จะได้เห็นกรรม จะได้ชดใช้กรรมโดยไม่ปฏิเสธทุกข้อหา ถ้าโยมทำได้อย่างนี้จะไปรอด การแก้ปัญหาชีวิตนี้มีความสำคัญสำหรับชาวพุทธ อย่าอารมณ์ค้าง โกรธ เสียใจ ไม่สบายใจแล้วไม่แก้ ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่ เจริญกรรมฐาน แก้ได้ทันที จะทำอะไรก็สำเร็จ เมื่อเรายังไม่มีความดี ยังไม่มีบุญนั้น เจ้ากรรมนายเวรยังทวงเราไม่ได้ เพราะเราไม่มีอะไรจะให้ แต่เมื่อเราสร้างความดี ปฏิบัติกรรมฐานนั้นก็เปรียบเสมือนค้าขายจนมีเงินแล้ว เจ้ากรรมนายเวรเปรียบเสมือนเจ้าหนี้ เมื่อรู้ว่าเรามีเงินก็จะทวงเงินเรา เมื่อเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้เขาไป เราต้องผ่านจุดนี้ให้ได้เสียก่อน เมื่อผ่านจุดนี้ไปแล้ว ชีวิตของเราก็จะดีขึ้น ไม่มีอะไรรั้งไว้อยู่ เปรียบเหมือนเส้นกราฟที่ลากผ่านจุดตั้งต้นก่อน แล้วค่อยๆพุ่งสูงขึ้น แต่คนส่วนใหญ่นั้นมักจะหยุดสร้างความดี หยุดปฏิบัติกรรมฐานกันที่จุดนี้ ชีวิตเลยไปไม่ถึงไหน การปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นการแก้ไขปัญหาชีวิตโดยเฉพาะ และรับรองได้ว่าท่านทั้งหลายจะไม่ไปนรก ไม่ไปเป็นเปรตอสุรกายแน่นอน การทำกรรมฐานเป็นการสร้างบุญ บุญทำให้เกิดความสุข ช่วยให้เราไปเกิดอย่างต่ำก็โลกมนุษย์ ถ้าหากเราไม่เจริญกรรมฐาน ขาดสติไป เกิดโลภหรือโกรธขึ้นมาแล้วตาย ก็จะไม่ไปเมืองมนุษย์ เกิดมีโมหะจริต ขาดสติไป ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแน่นอน กรรมฐานช่วยให้เราเกิดมีร่างกายสมบูรณ์ อาการครบ 32 ถ้าเราเจริญกรรมฐานเป็นการต่ออายุ ช่วยให้เป็นคนแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บ ก็จะหายอย่างน่าอัศจรรย์ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ลองเบิ่ง Channel ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่บังเกิดจิตศรัทธาจากการฟัง และขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ